สวัสดีค่ะพี่น้อง นางกำลังเตรียมตัวสิไปอีกแล้ว
ไปใส่
มามือหนึ่ง โอ้ย แล้วบ่ได้คลิป
งานเยอะอีนี่ งานอีเวนต์เยอะมาก
ค่ะ อีเวนหรืออีเวน
<laughs> งานอีเวนต์เยอะมาก
ไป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 
เมื่อวานก็ไปทั้งวันทั้งวันกลับมาบ้าน สามสี่ทุ่มตาย
กูลงบ่มีห้องถ่ายคลิป
<laughs> กูไป
เออ
กูยังไม่ได้ถ่ายช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อน แม่บอกห้ามไปไหนนะกูก็ไม่ไปไหนกูก็อยู่บ้าน
มึงอยู่บ้านแล้วมึงจะไปไหนอีกเลยนี่
<laughs>
บอก พี่น้องโอ้ย
เออตะกี้พี่ปูโทรมาไม่รับอ่ะ
เออ
คาตำแตงก็เลยไม่ได้รับ
บอก <laughs> แกจะพูดอะไรน่ะ มันก็ไม่รับเนาะ
แกคงจะว่าว่าฝากเงินมาน่ะ
ไปหาอันนี้ก่อน
ไปซื้อหรือยังเสียไปขุดอีปูน่ะ
แกให้มาแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
มึงยังไม่ให้กูเลย
แกคงจะว่า
พี่โป๊ะมันยังไม่ให้หนูเลยนะ
เอาโอนต่อเนาะ ฮะ
ฮะ
เพราะว่าตังค์มันอยู่ในนั่นต้องโอนต่อไหม
มึงก็เอาเงินสดให้กูแล้วก็สิ้นเรื่อง
มันไม่มีนะอีน้อย
เอ้ยเมื่อวานไปทั้งวัน
ไปทั้งวันก็ไปเสริมดังให้สาวหล่อก็หมื่นห้า ไปซื้อโทรศัพท์ก็เจ็ดพันแปดแปดพันเจ็ดเท่าไหร่บุ
เออ ซื้อไม่บอลสายเดียว เออ
<laughs> พอผัดกันนั่นแหละ อืมดอกกูกับมึงน่ะ
อืม แต่มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
ใครจะว่าอะไรก็ว่าไป
เออ
คนขยันก็ทำไปสิเราไม่ได้มีภาระอะไร เออไปดิ้นรนทำไม
มึงอย่าว่า ภาระกินในปากมึงนี่แหละ
อามา จำแปลก เขากินหมูกระทะก็ยังมาหมกแปลกกับแม่กูเลย
แม่แล้วห้องน่ะในตู้เราบริอึดจะอยากของกินนั่นแต่แต่เดือน ซื้อตู้ไม่ไหม้พุละ
<laughs>
เออของในตู้น่ะบริเก็บออกค่ะ
ยังคือเก่าเลย
เปิดมาปุ้ย เปิดเมื่อวานนี่ เปิดเอากุ้ง
<laughs>
ป๊าดตัวบริอึดนะกินอันนี้ได้ หมูนะก็จนเคี้ยวค่ะขนาดแช่ตู้เย็นนะ
บางทีไฟมันดับไง
ใครวะเป็นละเมอบอก นางสิไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฉันก็บ่มีหมองไปสิงสถิตอีกแล้วค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะเมื่อวานกับพาสารวัตรไปเสริมจมูกค่ะสองหมื่นห้าสองหมื่นห้านะสารวัตรจ่ายเองหมื่นหนึ่งอามาลาช่วยหมื่นห้าแล้วก็ไปซื้อโทรศัพท์ให้น้องสาวอีก
มึงจะบอกให้มันดูดีไรช่วยวะ
อืม
มึงจะบอกความจริงไม่เคยว่าดอก ใส่นี่เขาก็ว่าโลดอืม
จ่ายใช้นี่ไปในตัวไงใช้นี่นะใช้ไปแล้ว
เออ
อันนี้ต่างหาก
แล้วเลยรวยว่าสิไปเสริมยังเฮ้ยไปกินน้ำอื่น แม่เลยรวยเจ้าน่ะไม่ต้องเสริมเลยว่ะ
นั่งบริเวณบอก
เออฮะ บอกบ่เห็น แต่สงสัยอยู่ในเฮือน สงสัยอยู่ในบ้านแหละ ไปทำจมูกใหม่เนาะมันจะให้เรานั่งนั่งในงานอยู่บอก นั่นก็ต้องพักผ่อนเออนั่งสิไปจังไดมึงว่ามันสิไปมื้อแลงนั่งบ่ไปดอก
บอกโอ้ยมันชวนหนูอ่ะ
อ้อยช่วยกันร้อยมันเฮ็ดจมูกมาใหม่ๆมันบ่ไปดอกมันเป็นบ้า นะ เขาไปพบายจะไปแจ้งไปเสียไปทางหัวเพิ่น
ไม่ได้โทรหาพี่ปูเล
โทรไปที่แกโทรมาอะไรนะ
ย ว่าอะไร
กูกับพี่ปูให้ห้าร้อยพี่นนท์พี่นนท์ก็ให้ห้าร้อยขอบคุณพี่นนท์นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะพี่นนท์
ทำไมได้น้อยจัง
โอ้ยเขาให้ห้าร้อยบุญหัวอะไรนี่ที่ว่าได้น้อยตีรู้โอ้อีปอบ
<laughs> อะไรนี่เจ๋อ
ถ่ายกูก็ถอน
กระโบกตาอ่ะ
นี่
ข้างนั้นน่ะ
กูถอนอยู่นี่
นี่เนี่ยกระโบกตาดิเรื่องพับ
ไม่มีกูตามเมื่อกี้เนี่ย ทำไม กูสวยกว่าเหรอ ผมมีมองไปแล้วบัดนี้กูสิเมื่อเมื่อหาทางเด็กน้อยใครอยู่เด็กน้อยอยู่มื้อนี้นะ
ๆอ่ะ ก็ติดสายติดสาย สายนะ ที่คุย ไม่ว่าง
ไปสิแต่งหน้าเขาจะนอนเข้ามาแล้วกู
โอ้ย
มึงก็บ่บอก
จะไปออกงาน ทำไมฉันคือเขียวแท้ นี่คือผู้ชายแท้
อ๋อ
<laughs>
อีปอบมึงเอ้ย มึงเพิ่งรู้ว่ามึงเคี้ยวนะนะ
อืม
เคี้ยวมาตั้งนานแล้วแหละ วันนี้มันยังไม่ได้เข้าไปส่องดูใครเลยนะวันนี้นะ
ให้ไงคนนู้นก็ให้คนนี้ก็ให้ยังมาเดือดร้อนเงินอีกตอนนี้มันก็ไว้นี่มันจะเป็นไรมันปวกไม่กินดอก
กูไม่ได้ว่าอะไรนี่
ไปทำหาเงินสด
กูกูหมายถึงว่ากูมึงยังไม่ให้กูอะเนาะพี่นนท์เนาะ
<laughs> เขาพี่นนท์โอนเข้าบัญชีมึงแต่ว่า
หืมข้าวของมึงกู
อ้าวเหรอ
โอ้
มึงก็ส่งมาสิ
โอ้ยไม่ใช่พี่นนท์ให้กูห้าร้อยนะแกกูเข้าบัญชีกู
เออว่าเข้ากู
ไม่ใช่พี่ปุ๊
บอก
พี่นนท์ให้ห้าร้อย ขยันทำคลิปหน่อยเรื่อยๆเลยเพราะจะขยันนำกับไม่มีเลยเนี่ยอีนี่ก็ไปอีกแล้วพี่โน่นเลย ช่วงนี้นางบอกไม่ต้อง ฟ้าวนางว่า
ช่วงเดือนพักผ่อน
ยังยังบอกว่ายังยังไม่เร่งสปีดนางบอก
เออยังไม่เร่งสปีดนะคะเดือนนี้นะคะ
เดี๋ยวให้นางนั่นก่อน บอกนางจิพาน
เร่งแค่ไหนมันก็ไม่ไปนะอีนี่
ถ้าจะตาแฉะ อืม
ปีใหม่แล้วเซ็นสัญญาเซ็นสัญญาสัญญา โฆษณา มันก็ถอนมันก็หมดอายุขัยหมดแล้ว
ก็เลยไม่อยากถ่าย เยอะ
<laughs>
ช่วงนี้ที่รายได้น้อยก็ยิ่งจะถ่ายเยอะๆว่ารายได้น้อยผมอยากถ่าย
ถ่ายเหมือนเดิมแต่ยังว่า
ถ่ายแต่ว่าถ่ายน้อย
ยังไม่ค่อย สบายเท่าไหร่
ช่วงนี้รายได้มันจะลด
รายได้ก็จะลด
เกินครึ่งเลยเนาะ ทุกปีเลยเนาะ
ทุกปีจนท้อ
สองเดือนน่ะ
จนท้อมารอแล้ว
อดทนไปค่ะสองเดือนนะคะ
จะออกงานอีเว
มื้ออื่นก็จะไปก้นปูอยู่
นต์ ป้าไปกนปู่เนาะ
อืม
มาช่วยเด้อ
เออ
ก้นกบเพาะ
บอกว่าจะไปก้นกู
ไป
แม่บอย
แท้กูนะมีกบไปจากเนาะ
มี หาเวลาทั้งนี้ หาเวลาอะไรใช่ไหม เมื่อไหร่ที่กูไปก้นได้สองตัว
ก็ยังดี
ไปก้นกับแม่น้องบอย
กบน่ะ
เออพักก็ได้กบหาได้กระโดดกบแน่ได้เขียนนะบ่อยากมาเลยขมวนเพิ่นว่า คิดคิดว่าจะได้ไปหากดปูซื้อหลายบ่ได้คิดว่าจะไปก้นกบ
เจ้าหน้ากูวัดปูลาย
ปูน่ะลายเยอะครับอันครับ คือกูหาตัวงามๆมันตัวใสๆมันเด้ หากดเอาแบบ กดมาดองไว้ใส่อันตำหุ่ง โอ้ย แล้วมึงก็บ่บอกกูเนาะก็กูสิมาค่ะล่ะ
เอาก็ไปบุญเด้อไปไปบุญกูว่า
ไปบุญแล้วมึงไม่ได้บอกว่ามึงจะไปนี่
หืม
มึงไม่ได้บอกว่าเขาจะมารับมึงเนาะ
แล้วมึงก็ว่าจะไปน้ำแต่แหละ
ก็ตอนแรกนะว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปกินขนมจีนอยู่บ้านนางซิงแล้วกัน มาเออเป็นหัวมึงผับบ่มา
แต่ก็มา <laughs>
เดี๋ยวนี้นางเป็นไก่งวงแทนเลยเด้อค่ะไปแล้วบ่อยากกลับ ตะกี้ว่าแต่ฉันเป็นไปแล้วเป็นไก่ง่วงค่ะบ่ยอมกลับบ้านกลับเจ้าบัดนี้นางค่ะ
บ่เป็นนี่จักเทื่อจักใดนี่สิไปดีบ่ดีวะ
กลัวบ่ต้องไปนะดีแล้ว
<laughs>
ก็ยังบ่ได้
บ่ไปเพราะมึงเพราะว่าชวนกูไปกินข้าวปุ้นเพราะว่า
อ้าวไปกินกับพูดแล้วก็มาก็ได้คะแนนไปนะคันไปแล้วมึงบ่มานะกูบ่ไปน้ำก็ยังว่า
ก็ได้กี่พุ่นนะได้กันเอาขี่มอเตอร์ไซค์นะไว้กละผู้ใด
ขี้ฝุ่นกับแม่นอยู่ดอกมันลายเลยขี้ฝุ่นโพดขี้ฝุ่นโพ
<laughs> มึงบ่ขี่พุ่นบ่ขี่มาจ้ะ
ฝุ่นนั่นแหละ
นี่
เป็นว่ายามแรงผัดฝุ่นง่ายกังกล่องเนาะ
ยังปวดตบปวกปวก
ผลปะดาขี้ตุ่มอีกแล้วเบิ่งถอยว่าเบิ่งงูก่อนเด้อบัดนี้ฉันได้สร้างให้บ่เอื้อซื้อซีอันมาทาห้องน้ำก่อนแล้วเลยแหละบัดนี้ทาแต่สี
รถสีบ่
เหลือแต่สีแล้วค่ะหลังคากระมุงแล้วเฮ็ดมาเมื่อเช้านี่ไอประตูประตูยังก็ใส่เฮ้อบ่แล้วเฮ้ยบ่ทันได้ถวายเด้อบ่ทัน
ถวายมื้อใด ถวายมื้อใดวะ
ยังบ่ทันฮู้อันแล้วมื้อนี้ก็เลยก็สิถวาย
ถวายบ่ยากแล้วก็ถวายจ้ะ
ก็เฮ็ดสังฆทานเด้
ฉันก็ท่านปลาขาวถวายจบ
แล้วท่านน่ะอยากได้หมอลำเลือกเด้อ
ไว้ถวายซื่อๆเสียเอามาลำเรื่อง
เออกูว่าอยากได้หมอลำเลือกกับแพ้เอากูว่าเออเป็นแพ้มาหมอลำเลือกที่มาลำมื้อนั่นแหละที่มาลำในอัน
ถวายซื่อๆสิมีมาเรื่องบ้านกูนะก็ถวายเรียบร้อยเลย
โอ้ย
บริจัดหยัง
เพิ่นอยากได้ได้ก็บ่มีเงินจ้างคันทานฉันว่าเฮ้ยลุงกล้วยเลยเนี่ยกูใหญ่นะส่งมาให้เบิ่งดีดีเลย
อยากให้มึงมารีวิว
มาเยอะๆฉันน่ะสิ
<laughs>
ให้เยอะๆฉันน่ะสิเออถ้าบ่มาฉันก็เฮ็ดมันจะว่าล่ะกหนูยังบ่เสร็จเนาะยกูใหญ่เอ้ยอย่าฟ้าวก่อนแน่
คือบ่มากก็เฮ็ดแต่ว่าสิ
เออประมาณนั้นแหละที่แท้แล้วก็ไม่ได้แล้วก็ยังแล้วยังให้ไปรีวิวนั่นแหละมันหักไปรีวิวเก่าแล้วหนูบ่ทันได้แล้วเนาะต้องหาบ่เอื้อแป๊บสั่งจะเอาสีไข่ไปใส่
สีเปลือกไข่เหรอ
อืมสีอันคืออันน่ะเด้ไอ้สีอันหัวแจกนั่น
อืม
ถ้าคลิปจะไปจักบ่รับสายอยากจะทำให้มันเสร็จเสร็จเสร็จสักทีแหละเมื่อเช้าก็แวะไปดูแป๊บนึงจ้ะฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ใจนี่
งานศพ
ว้าย
<laughs> ให้ได้
งานศพไผศพยามาลาบ่
บ่งานศพตรงขามเงินอันเอิ้นเอานี่นะ
บ่ไผเขาตรงข้ามนะ
อันนี่เด้งานใหญ่อันคอนลุงโยดนี่
ผู้ใดล่ะ
เมียอันอันผู้ชื่อมูลนั่นเด้
เออ
อิหยังบักหน้ามาบุกี้มือไปหากินเขาโพดแล้ว
อันใดก็
บักหน้ามาบุกี้มือไปหากินเขาเลย
ไปหากินไผ
เอางานชุบเขาไปตายซะ
นางว่านางว่าอันน้ำมาบอกกี่มื้อไปหากินเขาละบ่นางว่า
โอ้ยเจ้าได้แล้วไปหากินเขา
กิน
เดี๋ยวเมื่อคืนในช่องเทื่อพุ่น
กินแล้วก็ไปนั่นขายหน้าเขาเนาะ
อืมเมื่อคืนในช่องเทื่อพุ่นชอกนั่น
บ่
อืม
ซักนะบ่
ฮะ
ตาย่านแท้อยู่แถวไหนอยู่หน้าบ้านน่ะ
บ่ ปูมะพร้าว
อ่า
อืมชอกช่องเทื่อพุ่น
ปูเผาชอบ
ผู้มะพร้าวนะซอก
เออ
โอ้ย แล้วเป็นแล้วไข่หรือแล้วแล้วเป็นป่วยบ่แล้วจังนะ
ปูอันมะพร้าวนะ
บ่อันพูดเจียนนั่นแล้วแล้วก็แล้วป่วยมาแต่โดดแล้วบ่หรือว่า
โอ้เราป่วยแต่เฮิงแล้ว
เออ
แล้วก็สมควรแล้วซะจะขี้อยู่ไปยัง
อืม เราป่วยแต่เฮิงแล้วมาใครล้างเบิดแต่เฮิงแล้ว
เออ เออ แต่ก็บ่ฮู้เด้อ
เออ ก็บ่ได้คิดว่าเราสิเสียก็มันก็
เออเออเฮา
พวกเขาก็เฝ้ากัน
เสียมื้อเช้านี่บ่เสียมื้อเช้านี่บ่
เฮิงเติบแล้วล่ะ เสียได้ สองมื้อแล้วเสียลงมื้อนี้ล่ะ
เออ เออ เว้ยบ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวเนาะแต่ก็ได้ อันน่ะเตือนไว้โทรไปถามเตือนเขามาส่งยังเบิดแล้ว
อืม ท่อนะ
เออท่อเธอยังสังกะสอกกะซีน่ะเห็นสิปะ
สังกะสีน่ะยังท่อน่ะมาส่งแล้ว
แต่ว่าเฮ็ดข้าวมุงแล้วเนี่ยยังเหลือสองแผ่นแม่นบ่
แม่นกับก่อนลอกทางในเท่านั้นล่ะ
อันนี้ซีได้ซะ
สีบ่
อืม
จากแล้วเหอสีนี่ก็ทางเบิ่งสีเอาแนวใดทาสีหยัง
สีไข่ สีไอตีนอันหัวแจกน่ะเห็นบ่
สีติดฮอแจก
อืม มันออกสีไข่
อืมมันต้องขึ้นไปซื้ออยู่ปากซองพุ้นเด้อหมอนี่
แม่นบ่
มันต้องได้ผสม
มันบ่ได้บ่ได้สั่งน้ำลาบ่
บ่แล้วเฮ้ยมันบ่ได้สร้างลำลาวแล้วกันขึ้นไปซื้อก็เขาก็ต้องไปสั่งเขาว่าสีเบอร์นี้ รหัสนี้เขาจังสิตีให้ เขาจังสิผสมให้นะความหมายนะ
แต่ก็สิฮู้บ่ได้บัดนี้
เขาก็โทรหาไอ้แมว
อืมเธอเธอจัดการเด้อซะ
<coughs> มันก็ต้องเอาสีห้องพื้นทางหนึ่งสีไข่อีกทางหนึ่งก็สองทางพุ่นแล้ว
ทางน้อยนะปองน้อยนะ
อืม
อืม กระป๋องน้อยก็พออยู่มั้งแต่ น่าจะพอแหละ
พออยู่ดอก
อืม
อืม
เพราะว่าเขาใส่
กระเทย กระเทยในท่าละกระท่านเบิดแล้วเนาะ
เออทาเบิดแหละทามันตัวเก้ามันก็ทาให้มันเป็นสีเดียวกันเบิดเลย
อืม อืมอืม
มันจะได้อัน
เดี๋ยวบัดนั้นจะว่ากันเพราะว่ามันซีนี่มันต้องขึ้นปักซอง
เออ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 จังไรแต่ว่าอันโทรมาถามเบิ่งว่าหรือว่าไปสั่งในนี้
เออ เออ เออ
อืมคันว่าอย่างนั้นก็คุณแล้วคือปักซอกก็คือ
โดยโดยโดย
เพราะว่า มันใกล้สิแล้วมันเหลือแต่เหลือแต่สังกะสีเท่านั้นแต่ว่า
เดี๋ยวแต่ฉันจะซีก่อนเนาะ
เออก็เท่านั้นแหล้วเพราะว่าทุกอย่างมันนั่นนะมันก็เขาใส่เบิดเลยบานประตูประตูเขาใส่เบิดเลย
อืม
วงเวียนเขาใส่กันเลยเรียบร้อยแล้วจะขับร่วมมือเช้านี่ เหลือแต่นะ
อยู่เพื่อนอามาลาบ่ได้นะ
เออ เหลือแต่ไอ้สังกะสีสองแผ่นนั่นแหละ
เออ อืม
จากยามใดสังกะสีนั่นก็ได้
มันบ่ทันได้หรอกเขาเขาอันแบบเขาสั่งของแล้วเขาสั่งลงมาเลยสินะ
โอ้ยผู้ถ่าจะคิดไว้ก็จะไว้เนาะจะมาถ่าสังกะสีสองแผ่นอยู่หั่น
มันก็มันก็ว่าบ่ได้เนาะตอนนี้ก็ได้
เงินก็จ่ายไปแล้วหรือบ่
เงินบ่ทันจ่ายแล้วมีแต่สั่งสั่งสั่งส่งเงินอยู่กับเจซี
ยังยังในที่บ่น่าจะจ่ายนะ ยังแต่รถรถรถล้างนี่แม่นบ่
ห่วย แม่นรถลังนี่ล่ะ
สองพันสี่น่ะนะ
สองพันสี่นี่ก็บ่ทันได้จ่ายแล้วก็รอดตัวอัน สร้างก้อนนั้นนี่นั่น เจซีก็ลงไปจ่ายแล้วบ่สันหรือหรือนั่นใด
ตัวทางก้อนน่ะนี่มีหยังแหน่สร้างจ่ายเลยเด้
ก็ ก็มีพวกอันปูนน่ะเด้
จ่ายแล้วตัวน่ะหกพันน่ะ
จ่ายแล้วบ่
หกพันน่ะ
เออ
จ่ายแล้วคอยมา
เดี๋ยวว่าอันเออจะลงไปจ่าย
เออคอยมาจ่ายแล้วค่าเออค่าเลขค่าดินเนาะนั่นค่าดิน อันนั้นก็จ่ายแล้วมันจ่ายไปแล้วจ่ายไปชุด
ดิน ดิน ดินเจ๊ตุ๋ยได้สารจ่ายแล้วบ่
บินตุ้ยๆ
อืม
สองพันบ่
กาเฮาสร้างอย่างละครึ่งรถเนาะ
อืม
น่าจะจ่ายแล้วมั้ง
น่ะจ่ายไปแล้วรถรางน่ะจ่ายไปแล้ว
เออเหลือแต่ท่อขนาดนั้นน่ะ
มันเหลือแต่ท่อเหลือแต่ท่อไอ้นี่แหละที่ที่สร้างเมื่อกี้เนี่ย
เออ อืม อืมอืมอืม
อืมซอยสิบสองเมตรแล้วก็ไอ้ แล้วก็ซีน่ะก็จังหวะสังกะสีก็รวมไปแล้ว
จักเด้อตอนนี้เฮาบ่ฮู้คือกันแต่ว่าจังซี่
รวมไปแล้วจ้าง จ่ายรวมไปแล้วตัวเหลือแต่ของมาส่ง
อ๋อ
ก็มันน่ะน่าไปจ่ายไปเบิดเท่าไหร่เกือบหมื่นน่ะ
อืมอืม
อืม จ่ายไปแล้วเหลือแต่นี่แหละเหลือแต่ท่อที่สร้างน้ำรางนี่แหละ สองพันสี่มันบอกที่เธอเธอส่งมันเออ
สองพันปลาย
เหลือท่อสองพันสี่เขามาส่งแล้วมันบ่ท่อน่ะ
อืมอืมอืม ส่งแล้ว
แน่ส่งแล้วคือบ่เห็นโทรเอาเงิน
ก็บ่ฮู้คือกันแล้วตอนนี้ก็ได้
เออ รับบ่โทรเนาะ บ่ฮู้เด้อ
แล้วก็ถ้าสิเก็บเอาช่วงอันสังกะสีประมาณบ่เราสิได้มาส่งอยู่
สังกะสีเนี่ยบ่ทันได้จ่ายหรือว่าจ่ายเบิดโอ้ยสั่งกำลังสั่งน้ำใหม่เนาะลังๆเออเฮาสั่งไอ้พวกสังกะสีนี่มีสั่งหยังแน่วะ
อืม ก็มีท่อมีสังกะสีเด้พวกคือลอดลอดที่เฮาอันว่าสิเฮาสิต่อเติมนะเฮาสั่งมาเพิ่มเด้
เออมันมีหยังแน่
ก็มีหยังมี มีท่อ มีหัวชักโครกบ่
เออเออ
แล้วก็ ปูน
หรือจะถามนางชีน้ำหลังก่อนโอเคโอเคเดี๋ยวโทรถามนางชีก่อนจ้ะ
เออ เออๆๆ
โอเคจ้ะ ต้องถามนางชีอันนี้มันบิดมันอันนี้น้ำหลัง โอ้ย ผู้นับเงินไวๆแบบนี้ คือมีแต่เงินดอลลาร์เฮ้ย
บ่หาร้อยซ้ำ
ละเหรอ
บ่หาร้อยซ้ำมาใช่ไงมึงบ่ฮอดห้าร้อยซ้ำ
โว้ยว่าเอาเงินกีบเด้อมึงมาให้เงินกีบกูไล่บ่เป็น
เป็นคนลาวแต่ใช้เงินกีบบ่เป็น มันหลายโพดโพบักหมูบักแตงบักถั่วบักพร้าว
ว่าก็จะว่าว่าบ่ได้ด้วยนั่นเด้อเพราะว่าเฮาบ่ค่อยได้ใช้บ่ได้ค่อยได้นับได้ไล่เงินกีบเออ
ยังงงอะไรคือกันล่ะคนลาวแท้ๆก็ยังงงกับการเงินกีบ
งงเลยพี่น้องเอ้ย
คือคือลงว่าแม่นคุย
เป็นแต่ คันเฮาเข้าในเมืองเฮาจึงได้ใช้เนาะ ถ้าอยู่แถวนี้เฮาบ่ได้ใช้เงิน กีบ ได้ใช้เงินกีบมาเฮ็ดหยังบ่คะจ่ายค่าไฟแค่นั้น
แม่น จ่ายแต่ค่าไฟจบ
อืม แถวนี้เด็กน้อยขนาดเด็กน้อยนะ เอาเงินกีบมันยังบ่เอา
เนาะ
เออ
ไม่รู้จะว่าไป
มันบ่ฮู้จักเอาไปซื้อเถอะ
หมักซิบใบเช้ามันเอาเด้อ
คันว่าเหรียญนั่นเอาปั๊บโลด เออ เด็กน้อยในเมืองจะว่าลงมาหรือว่ากันคอนเท่านั้นพันตัวนี้พันมันบ้านนอกเฮาบ่เนาะ เอาเงินกีบให้มันอยู่เฉยอยู่แล้ว <laughs> เอาเงินบาทให้มันจับปั๊บแล้วเออ เออว่ะ
อย่างเช่นใบพันกี่นี่ก็ ค่ะทั้งนี้เขาก็ยังเอาอยู่เลยพี่น้อง
อืม
เป็นเงินบาทก็อยู่บาทบาทครึ่ง
จักไล่บ่เป็นเว้าซื่อแหละ
มันขึ้นมันลงนี่ก็อะไร
มันตามบ่ทันเงินน่ะก็จักแนวใด
ใบพันกี่พิจารณายัดลงกับ
โอ้ไปแล้วพี่น้องครับคลิปนี้สิฝากไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะ
กระปุก
วันนี้ก็จะไม่ได้คลิปเลยนะคะคงจะได้แค่นี้แหละค่ะเพราะนางก็จะไปอีกแล้วนี่ค่ะ ก็จะไปอยู่กับน้องบงน้องบอยไปอยู่บ้านนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะมานางก็ไม่ให้สิงสถิตอีกแล้วนางจะไปอีกแล้วค่ะ